ผมกับคุณพ่อนี่คือ ไม่ได้ติดต่อกันประมาณสิบกว่าปีครับ
โอ้โห
ประมาณ
แล้วอันนี้ถามนิดหนึ่ง บางคนก็จะถามว่าพ่อมาฝากหรือเปล่าหรือว่าเรามาด้วยตัวเองอ่าอันนี้
อ๋อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออนไลน์ SPStory ครับ วันนี้ครับ เทปนี้ต้องบอกเลยว่าทุกท่านเห็นหน้าเขาทุกท่านจะเอ็นดูเขารักเขาไปมากกว่าเดิมเลยครับวันนี้เขามาลุคใหม่ด้วย ทรงผมแบบเกาหลีเลยนะครับเป็นผู้ชายที่ผมต้องบอกเลยว่า มากความสามารถอีกหนึ่งท่านแล้วดีกรีแบบไม่ธรรมดา เป็นลูกนักร้องชื่อดังทางภาคอีสานอีกหนึ่งท่านเลยครับวันนี้อยู่กับเขาครับอยู่ในบ้านแสงทองอีกเช่นกันนะฮะท่านนี้ไปพบกับเขาเลยครับกับคนนี้ครับคุณเต้ยครับผ
สวัสดีคร
มสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผม
คุณเต้ยแสงทองนะครับ
ครับผม
พี่ผมเกริ่นไปแล้วว่าดีกรีไม่ธรรมดา เป็นลูกของนักร้องชื่อดังของทางภาคอีสานอีกหนึ่งท่านเลยนะครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมก็สวัสดีครับผมชื่อเต้ยรังสิมันต์นะครับผมหรือว่าชื่อจริงเลยนะฮะรังสิมันต์ชัยทองศรีนะครับผม
ครับ นามสกุลคุ้นคุณมาก คุณเป็นลูกของใครครับ
อ่าเป็นลูกของคุณพ่อสาธิตทองจันทร์ครับ
ทุกท่านอ๋อเลยนะรู้จักกันเลยนะไม่ธรรมดานะผมเคยเล่นละคร
อ๋อครับ
เล่นละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วแล้วเคยแซวถึงถึงพ่อแกอยู่
อ๋อครับ
อ่าเล่นกับพี่ซี เราเราเอ๊ะใครพอดูอ๋อแล้วก็มาเจอลูกชายเลยครอบครัวเรามีกี่คนครับ
อ๋อครอบครัวเหรอครับอาจจะเป็นอ่า
พี่น้อง เราเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
คนมุ่งคนที่หกครับ
หกคนเลย
ครับอันนี้ผมก็ไม่ได้พูดที่ไหนเลยนะ
โอ้โห นี่ครั้งแรก
ครั้งนี้จะเป็นอ่ารายการแรกนะครับครั้งแรกเลยครับ
เป็นลูกคนที่หก
ครับแต่ว่าคนอ่าเขาเรียกว่า คนละแม่ครับคนละแม่
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้ครับ
ครับประมาณนั้น
วันนี้ครับเรื่องราวเราจะไม่ถามอะไรเยอะแยะมากมายจะถามจุดเริ่มต้นของเราแต่จริงๆแล้ว
ครับ
หลายๆคนที่ผมถามเขาเองก็คือครอบครัวก็ไม่ใช่หมอลำแต่อย่างของคุณเต้ยเนี่ยก็คือครอบครัวชัดเจนแล้วว่าครอบครัวศิลปินคุณพ่อมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากมายเลยนะครับวันนี้ก็จะถามเกี่ยวกับประมาณว่าเริ่มต้นมาอย่างไง และชีวิตส่วนตัวเราจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบไหนที่หลายๆคนที่ไม่รู้วันนี้ท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมจะรู้ไว้พร้อมผมเลยนะครับนำมาเริ่มรู้จักกับคุณเต้ยแสงทองเลยดีกว่าครับ ชีวิตของคุณเต้ยครับ ตั้งแต่เล็กเลยหรือเปล่าที่เรามีใจชอบในเรื่องร้องเพลง
อ๋อตั้งแต่ตอนเล็กๆนะฮะก็คือประมาณสักสิบแปดครับที่แบบว่า
สิบแปดเพิ่งจะเริ่มรู้สึกชอบเลยเหรอ
ใช่ครับที่
แล้ววัยนั้นก็คือยังใช่ไหม
ยังครับยังตอนนั้นก็คือเหมือนแบบว่าเด็กน้อยทั่วไปใช่ครับ
ใช้ชีวิต วัยรุ่น
ใช่
สิบแปดทำไมอะไรอะไรจูงใจหรือว่าเป็นสิ่งที่
ประมาณ
เฮ้ยฉันชอบสิ่งนี้เหลือเกิน เห็นพ่อร้องเพลงหรือว่ายังไงครับ
ก็เหมือน ฟังคุณพ่อบ่อยๆแต่จริงๆนะไม่รู้นะเพราะจริงๆนะ ผมกับคุณพ่อนี่คือ ไม่ได้ติดต่อกันประมาณสิบกว่าปีครับ
โอ้โห
ประมาณสิบกว่าปี ก็คือเพิ่งจะมาติดต่อกันประมาณช่วงสิบแปด
ช่วงสิบแปดในช่วงที่เรารู้สึกชอบในเรื่องวงการบันเทิงแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วจุดไคลแม็กซ์เลยมันคือสิ่งไหนครับ
ก็คืออ่าเห็นแกร้องเพลงบนเวที
ก็คือมาจากคุณพ่อ
มาจากคุณพ่อหมดเลย แล้วทีนี้เหมือนแบบว่า ทำไม จริงๆเราก็อยากร้องเหมือนกันกับแก แต่มีมีแต่คนบอกว่าอ่า พ่อคุณน่ะเป็นนักร้องนะ
แล้วเรารู้ไหมตั้งแต่แรกว่าพ่อเราเป็นนักร้องต้องรู้สิ
ต้องรู้ครับ
แต่แค่ยังไม่รู้ว่าพ่อมีชื่อเสียงแบบคนรู้จักเยอะ
รู้ ใช่แต่นะผมไม่ไม่ทราบ
แค่รู้ว่าพ่อร้องเพลงได้
ใช่
พ่อมีความสามารถ
ครับ
อ่า
แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าแก
แกมีชื่อเสียงดัง
อ่ะเดี๋ยว ครับประมาณไหนอะไรอย่างนี้
เรารู้จักจากใครจาก
อ่า
เพื่อนๆหรือว่าคนเขาพูดถึงกันเวลาเราไป ไปร้องเพลงหรือว่าเราไปเจอพี่ๆน้องๆ
ก็คนคนทั่วไปพูดให้ฟังครับแต่จริงๆแล้วเพลงก็คือด้วยด้วยการที่ไม่ได้ติดต่อกับพ่อด้วย ประมาณสิบกว่าปี
อื
ก็เลยไม่ไม่ได้ค่อยได้อันนี้เท่าไหร่แบบว่า
ม ครับ
ไม่ได้ติดต่อแกโดยตรงครับ
เออซันมองว่าจริงๆคำว่าเลือดศิลปินก็มีความชัดกับเขาเพราะว่าเขาเป็นลูกของของคุณพ่อสาธิตทองจันทร์อยู่แล้วนะครับที่ค่อนข้างที่ทุกคนรู้จักเยอะมากเลย
ครับ
เราเริ่มชอบครั้งแรกนี่สไตล์ของเรานี่คือมาจากสตริงหรือว่าหมอลำครับ
อ่าหมอลำเลยครับหมอลำแล้วก็ลูกทุ่งด้วย
จากไม่จากไม่ชอบพอมาอายุสิบแปด มาชอบหมอลำเลย
ครับ
หมอลำสไตล์ลูกทุ่งนี้ได้ไหม
ก็คือเอาได้ครับได้ได้หมดเลย
อินดี้
อินดี้ก็ได้เหมือนแบบว่าพอเปิดมาแล้วเหมือนเหมือนใจมันอยากร้องครับ
นอกจากคุณพ่อแล้วเนี่ยไอดอลเราอีกคนหนึ่งคือใครครับ
ก็คือพี่ไหมไทยครับ
ไหมไทยของเรา
ใช่ครับ
ก็เป็นสไตล์คุณอยู่นะการร้องกันอะไร
<laughs> ผม
นี่คือศิลปินที่เราชื่นชอบ
ใช่ครับ
อ่า แล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราชอบร้องเพลงเราจำได้ไหมเพลงแรกเราร้องเพลงอะไรที่เราได้เริ่มร้องเพลงเลย
เพลง อ่าเพลงแรกที่ผมร้องนะครับก็คืออ่าน้องมากับคำว่าใช่
ก็ของพี่ไหมไทยเลย
ใช่ครับเหมือนคุณครูให้ร้องเก็บคะแนนอะไรประมาณนี้เลย
ยุคนั้นมีศิลปหัตถกรรมหรือยังครับ
อ่ามีแล้วครับ
สังเกตไหมทุกคนว่าคนมาอยู่บ้านแสงทองจะผ่านศิลปหัตถกรรมมาผมก็ผ่านมามันเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กที่อยู่โรงเรียนแล้วแบบมีความสามารถอ่ะไม่ว่าจะเรื่องวาดรูปหรืออะไรเขาจะครูเขาจะสนับสนุนจะส่ง เออ แล้ว เราได้เริ่มต้นอยู่หมอลำวงไหนเป็นวงแรกเพราะอย่างน้อยคุณก็จะมีคุณพ่อที่คอยปูทางให้อยู่แล้วผมมองเลยเพราะถ้ารู้ว่าคุณชอบแล้วพ่อต้องสนับสนุนเพราะเป็นสิ่งที่ทางที่พ่อถนัด
ครับ
และลูกชอบยังไงคำพ่อพ่อก็พร้อมที่สนับสนุนอยู่แล้ว ผมอยากรู้ว่าวงแรกที่คุณได้ขึ้นเลยคือวงอะไร
วงแรกก็คือวงนี้เลยครับ
แพรวพราวแสงทอง
ใช่ครับ
คุณมาตรงนี้เลยตอนอายุเท่าไหร่ครับมาที่นี่ครั้งแรก
ใช่ครับ อ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณสัก เอ่อผมผมจำไม่ได้ครับแต่ว่า
ยี่สิบกว่าไหม
ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับเพราะอยู่นี่ผมอยู่นี่ประมาณเจ็ดปีแล้ว
โอ้โห ทุกคน ครั้งแรกขึ้นครั้งแรกมาที่นี่เลย
ครับ
แล้วอันนี้ถามนิดหนึ่ง บางคนก็จะถามว่าพ่อมาฝากหรือเปล่าหรือว่าเรามาด้วยตัวเองอ่าอันนี้อันนี้
อ๋อ อันนี้พ่อไม่ได้ฝากครับอันนี้คือเห็นแม่ยุ้ยแล้วก็บอสแกไอเปิดรับสมัครครับ ผมยังทำงานอยู่กทมอยู่เลยตอนนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้เรียนแล้ว
หรอ ทุกคน เอาตรงๆนะผมว่าคนที่ไม่อยู่บ้านแสงทองมากความสามารถจริงๆผมพูดได้เต็มปากเลย ทั้งๆที่ว่าคุณเต้ยเนี่ย มีพ่อเป็นศิลปินดังขนาดที่ว่า คือฝากวงไหนก็ได้อะ โดยที่ศักยภาพของพ่อไปฝากแต่วันนี้ เขาเดินเส้นทางด้วยตัวเองโดยที่ไปสมัครและเข้ามาเขารู้ไหมว่าเราคือลูกพ่อสาธิตทองจันทร์
อ่าถ้า
ครั้งแรกที่เราไปสมัครเนี่ย
ถ้าณตอนนั้นแกยังแกยังยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ครับเพราะผมไม่ผมก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันว่า
เราส่งคลิปไปหรือว่าเราไปออดิชั่นเลย
อ่าส่งคลิปครับ
ส่งคลิป
ส่งคลิปส่งให้น่าจะส่งให้แม่ยุ้ยครับตอนนั้น
คุณนิลุยก็จะเป็นเป็นเป้าหมายหลักที่จะรับแดนเซอร์นักร้องถูกไหมครับอ่าเป็นเป็นกระบอกเสียง
ครับตอนนั้นนะ ใช่ครับ
เราได้เข้ามาครั้งแรก เราตื่นเต้นไหมหรือว่ามีความรู้สึกยังไงวันนั้นของวันนั้นที่เราได้ก้าวมาอยู่บ้านแสงทอง
คือตอนนั้น
เอางี้เดี๋ยวขอโทษนะเขาประกาศผลใช่ไหม
ครับ เอ่ออันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้ประกวดนะฮะเหมือนแบบว่า
ส่งคลิปให้เขาให้เขาดู
ใช่ใช่ครับ
แล้วเขาติดต่อกลับมาถูกไหม
ใช่ครับ
วันนี้เขาติดต่อกลับมาว่าเอาเราไปเนี่ยวันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยตอนนั้น
เพราะมันเป็นเป้าหมายที่เราเป็นวงแรกที่เราจะได้ไปขึ้น
ใช่ครับ
และเราก็ตั้งใจที่สมัครส่งคลิปไปให้เขาดูแต่เขาโทรกลับมาตอบว่า
ใช่แล้ว ก็เหมือนแบบว่าให้ตกลงว่าให้มา
ตกลงให้มา ให้มาอยู่เลย
ใช่ครับ
คุณนี่คือแบบก้าวแรกคุณก็แบบประสบผลสำเร็จเลยนะ สุดยอดจริงๆแล้วผมอยากรู้ว่า ตั้งแต่วันนั้นที่คุณได้ขึ้นมาความรู้สึกวันนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้างที่คุณได้ขึ้นเวทีครั้งแรกของแพรวพราวแสงทอง
ก็ครั้งแรกผมรู้สึกตื่นเต้นมากผมไม่เคยเห็นใครแบบว่า เห็นผู้คนมายืนแบบ เยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้สำหรับผมคือผมเป็นคนแบบสไตล์ขี้อายหน่อยครับ
ครับ
เป็นแบบเหมือน ร้องเพลงได้ก็จริงแต่ว่าเป็นคนแบบขี้อายไม่แบบ เห็นสาวอะไรไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ก็จะเขินเนี่ย
เขินหน่อย
แบบเหนียมเลยไม่ค่อยกล้า
เหนียมๆเลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ
จะแบบหลบหลังเลย
หลบหน่อยฮะ
ตอนทุกวันนี้เริ่มไม่เขินยัง
ก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นหน่อยครับ
ผมผมเข้าใจได้เพราะว่าผมจะชอบแอบแอบเวลาเวลาเขาแบบสไตล์เขานะแบบเอ้ยเขาเป็นคนจิ้มลิ้มเขาเป็นคนที่แบบ <laughs> แบบแอบเขินบ่อยแต่เขาก็จะมีเสน่ห์ในลุคของเขานะคุณเต้ยนะ ผมสัมผัสโดยที่ที่ผมมาอยู่นะผมเห็นผมว่าคุณมีความน่ารักในตัวอยู่แล้วมันเป็นเอกลักษณ์สำหรับคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ที่คุณได้มาอยู่จุดๆเนี้ย กับเจ็ดปีจะแปดปีที่คุณอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
คุณได้อะไรกับบ้านแสงทองบ้าง นอกจากที่คุณต้อง ออกจากบ้านมาเนี่ย แล้ววันนี้คุณต้องมาอ่า ใช้จ่ายด้วยตัวเองโตขึ้น
ครับ
ส่งให้พ่อแม่บ้าง ส่งให้พ่อแม่ตลอดไหม
ก็ทุกเดือนครับ
เนี่ย ผมบอกแล้วว่าบ้านแสงทองนี่คือทุกคนคุ้มได้เลยนะผมบอกเลยที่ทุกคนให้มาลัย support เขามา
ครับ
ทุกคน มอบ สิ่งดีๆให้กับเขานั่นคือเขาได้ไปต่อยอดกับครอบครัวเขานะผมบอกเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนั่นคือเขาได้แลกความสามารถเขาเพื่อเลี้ยงชีพตนและต่อยอดให้กับครอบครัว อืม วันนี้ที่เราได้มาอยู่จุดตรงนี้มันแตกต่างกับจุดที่เราเริ่มต้นมากน้อยแค่ไหน
ก็
ตั้งแต่วันนั้นที่เราเริ่มสมัครไปกับเขาเนี่ย
ก็แตกต่างมากเลยครับจากอ่า ตอนมาใหม่ๆแรกๆก็คือแบบ ยังแบบตื่นเต้นคือแบบยังไม่ยังไม่คุ้นชินเลย
ครับ
เรียกก็ได้ว่ายังยังไม่คุ้นชินแต่ว่าณตอนนี้ก็คือ ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับ
มีทั้งเพื่อน
ใช่มีเพื่อนมีพี่เพื่อนร่วมงานที่ดีพี่ที่ดีใช่ครับ
ทุกอย่างก็มีคนเข้ามาใหม่คนไปก็สลับสับเปลี่ยนกันไป
ใช่ ก็เห็นก็เห็นมาเกือบเกือบหมดแล้วนะ
ก็ทุกเรื่องราวเพราะเราก็อยู่นานพอสมควรอยู่
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเห็นไหมว่าทุกคนมีความฝัน มีความสิ่งที่ชอบอย่างของคุณเต้ยเนี่ยน้อยเคสที่จะครั้งแรกแล้วจะประสบผลสำเร็จแต่มันเป็นขั้นแรกที่เราได้เริ่มต้น
ครับ
ขั้นสองขั้นสามมันยังไม่ให้กับคุณเดินอยู่แล้วคุณก็ยังไปได้อีกเยอะมาก ผมถามจริงเวลาคุณอยู่ บนเวทีคุณก็จะกล้าร้องในสไตล์ของคุณคุณเป็นคนเสียงเพราะนะคุณร้องม่วนมากร้องโจดมากผมชอบและคิดว่าหลายๆคนก็จะรู้ว่านี่คือเอกลักษณ์ของเต้ย
ครับ
แต่ในมุมเงียบๆของคุณน่ะ จิปาถะงานอดิเรกน่ะส่วนมากคุณชอบทำอะไร
อ๋อ
เพราะว่าคนก็สงสัยว่าโซเชียลเต้ยไม่ค่อยเล่นเลย
ครับ
ไม่ค่อยลงเลย เต้ยเป็นคนที่มีมีแบบโลกส่วนตัวตัวเอง จริงๆแล้วผมผม
ก็สไตล์แบบอินอินหน่อย introvert หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
อินเออผมเข้าใจนะผมเข้าใจแล้วส่วนมากเราทำอะไรเป็นแบบทำอะไรในงานอดิเรก
อ่า งานอดิเรกประจำวันก็ดีดกีตาร์ครับร้องเพลง
เห็นไหมว่าความสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักมันก็คือเสียงเพลงแต่เพียงแค่ว่า
ครับ แต่ไม่ค่อยแบบ
คุณอยากอยู่ในมุมของคุณโดยที่ไม่ได้ต้องมาถ่ายคลิปตลอดเวลา
ใช่ใช่ประมาณแบบ <laughs>
แล้วแต่บุคคลนะความชอบความที่ อ่า อยู่กับตัวเองมันแตกต่างกัน มันก็การใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกันแล้วในทุกๆคน
ครับ
แล้วก็มีความสุขแตกต่างกันไป
ครับ
วันนี้เนี่ยผมมองว่าคุณพ่อคุณครอบครัวคุณภูมิใจในตัวคุณเต้ยมากๆเลยนะ กับลูกชายคนหนึ่งที่อย่างน้อยเนี่ย เขาได้สร้างคุณเกิดมา
ครับ
แต่คุณได้เดินตามรอยเขาในการที่ว่าคุณชอบในเสียงเพลง ผมว่ามันคุ้มค่ามาก ไม่ว่าคุณจะสุขหรือคุณจะทุกข์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ วันนี้ คุณมีเงินมาก วันหน้า คุณอาจจะมีเงินน้อย วันนี้คุณไม่มีพรุ่งนี้คุณอาจจะมีมากกว่าวันที่คุณไม่มีของวันนี้ก็ได้
ครับ
ทุกอย่างมันจะหมุนเวียนไปแต่คุณรู้ไหมว่า สิ่งไหนที่อยู่กับคุณตลอดเลย นั่นคือครอบครัวคุณ แล้ววันนี้ คุณได้เป็นเสาหลักครอบครัวอีกหนึ่งคน แทนคุณพ่อ คุณได้ส่งทุกอย่างให้กับครอบครัวและดูแลตัวเอง ผมมองว่ามันเป็นความที่เก่งกาจมากสำหรับทุกๆคนเลยนะไม่ใช่แค่คุณเต้ย
ครับ
วันนี้ที่คุณอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เป้าหมายชีวิตต่อไปนอกจากการที่ว่า คุณเป็นหมอลำเป็นนักร้องคุณคิดจะทำอะไรอีกผมจะถามทุกคนหมดกับคำถามตรงเนี้ย
อ๋อ
มันมีอะไรที่คุณจะมองไปมากกว่านี้ไหมเป้าหมายอนาคต
เป้าหมายอนาคตเหรอครับก็ เหมือนอยากมีแบบ กิจการครับ
ธุธุรกิจเพิ่ม
กิจการธุรกิจใช่ครับ
ที่มันมั่นคงขึ้นอีก
ใช่ครับ
ถ้าวันนั้นมันเพิ่มขึ้นไปแล้วมันมั่นคงแล้วคุณยังจะร้องเพลงกับหมอลำอยู่ไหม
ผมก็ยังร้องเหมือนเดิมครับเพราะเพราะผมยังรักในเสียงเพลงเหมือนเดิม
สุดยอดครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่พาคุณมาให้คนทุกคนเนี่ยได้รู้จักคำว่าเต้ยแสงทอง
ใช่ครับ
คุณสุดยอดมาก <laughs> นี่ก็คือธุรกิจที่คุณคิดเอาไว้ที่อยากจะมี
ใช่ ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้และคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันจะย้อนกลับให้คุณได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้นะครับ
ครับผม
คิดจะมีครอบครัวไหมวันข้างหน้า
อ๋อต้องมีอยู่แล้วฮะ
อยากอยากมีหลานอยากมีหลานให้ให้ให้พ่อให้แม่ไหม
<laughs> ก็
มีมีคิดไหมแพน
เห็นเห็นเห็นท่านบ่นอยู่ฮะแต่ตอนนี้ก็ก็มีเล็งๆมีดูดูไว้ก่อนฮะ
อ่าแต่ก็ต้องทำงานเป็นหลักด้วย
แต่งานเป็นหลักก่อนครับตอนนี้
เพราะว่าเราต้องเลี้ยงชีพเลี้ยงตนไปด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่คุณสุดยอดนะ คุณเป็นคนน่ารักเวลาพูดคุยกับคุณทุกคนผมว่าทุกคนก็จะยิ้มไปพร้อมผมนะเขาเป็นคนที่ก่อนจะเข้ารายการเขาบอกว่าอย่าถามเขาเยอะนะเขาพูดไม่ค่อยเก่งผมก็พยายามที่พยายามที่เอาเน้นๆนะถามเขาพยายามค่อยๆคุยค่อยๆเพราะเขาจะเป็นคนที่แบบเวลาเขา เขาอยู่มุมของเขาดื่มบ้างเล่นกีตาร์บ้างเขาจะมีมุมของเขาเลยนะวันนี้ผมว่าแกล้งเดินเข้าไปแย่เดี๋ยวผมร้องด้วยนะอะไรไม่รู้เนี่ยเข้าไปคุยกับเขาเพราะบางทีเรารู้สึกว่า เขาอยู่ในมุมของเขาเนี่ยเราเองก็อยากจะรู้จักเขาเพิ่มขึ้นในชีวิตของเขา
ครับ
อ่าแต่วันนี้ผมได้รู้จักคุณเพิ่มขึ้น <laughs> ไม่มากก็น้อยแหละแต่เราได้คุยกันและก็ไม่ใช่แค่เราด้วย
ครับผม
แฟนรายการก็ได้ดูด้วย วันนี้ครับก่อนจะล่ำลากันไปอ่ะคุณนี่คือน้อยมากนะคำถาม คุณอยากขอบคุณ ใครที่พาคุณมาถึงจุดเนี่ยที่มาอยู่บนวงแพรวพราวแสงทองเนี่ยแล้วให้คนหลายๆคนในด้อมของคุณเต้ยเนี่ยได้รู้จักคุณได้ขนาดนี้คุณอยากขอบคุณใคร
อ๋อ ก็ผมก็อยากขอบคุณน้าเมย์ครับก็คือซึ่งเป็นน้าของผมเอง
นายแท้ๆเลย
ใช่ครับ
ครับ
ที่แกพาผมไป หาบอส แล้วก็แม่ยุ้ยนะตอนที่ ตอนที่แกรับก็คือมีแต่น้าผมนี่แหละที่ใช่ครับไปพาไป
แกพาไป ครับ
ขึ้นวง ก่อนที่จะ เข้าบ้านพักจริงๆ
ครับ
ก็คือมีแต่แก นู่นนี่นั่นแล้วก็ขอบคุณแม่ขอบคุณยายนะครับผมที่เป็นแรงผลักดันให้ผมจริงๆนะ
ครับ
แกรู้ว่าผมร้องเพลงอ่ะ พอได้ก็ไม่ถึงกับเพราะตอนณตอนนั้นแกก็บอกว่า
ครับ
ทำไมไม่ ลองดูล่ะลูก ตัวเองก็มี พรสวรรค์นิดหน่อยแล้วก็แค่มีพรแสวงหน่อยแกจะพูดประมาณนี้ผมก็บอกว่า จริงๆผมก็ชอบร้องเพลงนะแบบชอบแต่ว่าเป็นคนที่ไม่กล้าขึ้นเวทีด้วยซ้ำใช่ครับ
เราด้วยความที่เราขี้อายด้วย แล้วเราได้กลับบ้านมาช่วงนี้หรือว่าว่างก็กลับบ้านว่างก็กลับบ้าน
อ๋อก็ เพิ่งจะกลับไปช่วงไปไปมาๆครับ
ไปไปมามาเนาะเพราะหลักๆเราก็อยู่บ้านพักที่ยโสธร
ใช่ครับใช่
ผมคิดว่าวันนี้คุณก็ก้าวข้ามผ่านกำแพงคุณมาพอสมควรแล้ว และพ่อแม่ยาย พี่เมย์
ครับ
ภูมิใจในตัวคุณมากๆเลย วันนี้สิ่งที่คุณได้มายืน จับไมค์ร้องเพลง โดยที่ ไม่ว่าเราจะวันนี้รู้สึกว่ามันทุกข์เหลือเกินเราไม่อยากร้องเหลือเกิน เรามีความสุขเหลือเกินหรืออะไรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณควรภูมิใจตัวคุณที่สุด คุณข้ามมันมาแล้ว
ครับ
วันนี้ คุณไม่ได้มาลัยเลย วันนี้คุณได้มาลัยเยอะมาก แต่สิ่งที่มันจะได้สำหรับคุณได้ทั้งปีทั้งชาติตลอดไปที่หาไม่ได้เลย นี่คือความรัก
ครับผม
วันที่คุณท้อวันที่คุณไม่มีอะไร คุณก็คือลูกแม่ ลูกพ่อลูกหลานยายเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณผมอยากจะพูดและเป็นแรงผลักดันให้กับให้กับคุณเต้ยนะ
ครับ
ผมจะชื่นชมคุณอยู่ข้างหลังตลอดเพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคุณเงียบแต่วันนี้สิ่งที่ผมพูดผมส่งพลังให้กับคุณ
ขอบคุณมาก
ผมเชื่อว่าวันนี้มันไม่มากก็น้อยแต่สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่อะผมอยากให้รู้ว่า คุณมีอะไรในตัวคุณที่คุณได้ปล่อยได้อีกนะ
ครับ
คุณข้ามกำแพงคุณได้อีก วันนี้คุณข้ามมันมาหนึ่งขั้นแหละ คุณเต้ยผมว่าคุณข้ามมันได้อีก และกำแพงนั้นมันจะสลายหมดเลย แล้วคุณจะพังงาดแบบสง่างามมาก โดยที่วันนี้คุณเป็นภูมิใจของครอบครัวแล้ว คนที่รอจะภูมิใจของคุณอีกหนึ่งรอบนั่นคือแฟนคลับของคุณ
ครับผม
วันนี้ เขาชมอยู่ คุณไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเขาเขาเข้ามา support เข้ามารักคุณ นอกจากขอบคุณครอบครัว บอสแพลว อ่าแม่นิลุยแล้วอยากขอบคุณ แฟนคลับขอบคุณเลยครับวันนี้ถ้าเขาชมอยู่
ครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับของบ้านแสงทองนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่ยังเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับเต้ยรังสิมันต์นะแล้วก็ พี่ๆในบ้านของแสงทองทุกๆคนนะครับถ้าไม่มีพี่ๆแม่ๆก็ไม่มีพวกผมเหมือนกันนะครับ
สุดยอดครับวันนี้ครับก่อนจะล่ำลาไปอ่ะช่วงท้ายผมมีเกมเล่นกับคุณ เทปที่เราเล่นกับคุณทอสซี่ไปแล้วตอนแรกจะให้คำคมเอาเป็นเกมดีกว่า
เอาไปเกมกันนะ
เอาเป็นเกมผมจะถามคุณ เหมือนถ้าคุณได้ดูเทปที่แล้วเนี่ยผมผมถามปุ๊บคุณต้องตอบปั๊บเช่นผมถามว่า
โอเค
สตาร์ทกับฟุตบอลคุณต้องตอบเลยและตอบไวด้วย
โอเคครับ
โอเคนะครับอ่าได้ได้เลยมาทุกคนครับวันนี้ก่อนจะล่ำลานไปครับเรามีเกมที่แบบถามปุ๊บตอบปั๊บแบบเร็วๆเลยนะครับทุกทีจะเป็นคำคมใช่ไหมแต่เทปที่แล้วนะของคุณฮอสซี่เราเล่นเกมกับเขาวันนี้ก็ต้องเล่นเกมกับคุณเต้ยเช่นกัน
ครับ
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับทุกคนนะมาครับเริ่มนะครับคุณเต้ย หมอลำเพื่อชีวิต
หมอลำครับ
ซอยจุหมูกระทะ
หมูกระทะครับ
ทะเลภูเขา
ภูเขาครับ
มีเขาแล้วมีเราด้วยไหม
อันนั้นก็ได้อยู่ครับ
ฮันแน่ น่ารักหรือเซ็กซี่ครับ
<laughs> ชอบน่ารักครับ
น่ารักแล้วเซ็กซี่ชอบไหม
เซ็กซี่ต้อง
ดูได้
ต้องต้องชอบจริงๆอ่ะผมถึงจะ
<laughs> สไตล์แต่แต่ละคนแตกต่างไปแต่ทุกคนคือน่ารักหมด
<laughs> อ๋อ ครับ ครับ
บุคลิกแต่ละคนนะอันนี้
ใช่ครับผม
ผมถามเพิ่มได้ไหม
อ่าอะไรครับ
คุณกล้าตอบผมไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ถามหลังบ้านดีกว่า
เอาหลังบ้านดีกว่าโอ้โห
หลังบ้านดีกว่าครับทุกคนครับวันนี้ครับเรื่องราวของคุณเต้ยแสงทองเรานะครับก็เรื่องราวอาจจะไม่ได้ครบถ้วนมากมายเท่าไหร่แต่วันนี้เราก็พยายามที่จะเอาคนในบ้านแสงทองมาพูดคุยกับผู้ชมได้ได้ ได้เข้าถึงเขามากขึ้นนะครับทุกคนครับวันนี้ถือว่า มีความสุขและสนุกไปกับคนได้รู้จักคำว่าเต้ยรังสิมันต์เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับวันนี้ครับขอรำลา ไปกันเลยแล้วกันนะฮะเทปหน้าจะเป็นใครทุกท่านต้องรอติดตามครับแต่ยังยืนยันว่ายังเป็นบ้านแสงทองแน่นอนครับวันนี้รายการผมครับทุกคนต้องทำหมด ผมจะพูดว่า เอส พี Story เดี๋ยวผมจะบอกว่า วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับรายการออนไลน์คุณพูดว่า เอส
เอสพี
พี Story มันจะบริหารลิ้นไปนิดหนึ่งนะครับ
Story อ๋อได้ครับ
ไหวไหมครับ
ได้ครับ
ยังไม่พันนะ
อ่าฮะ
โอเคครับ แฟนผู้ชมครับวันนี้ขอร่ำลาไปก่อนครับกับรายการออนไลน์
เอส พี Story
รีด้วย โอเค สุดยอดครับดึกดึกลิ้นจะดีกว่านี้
ครับผม
โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ